สวัสดีครับพบกันใช่ครับพบกับแน่นอนพบกับรถยนต์ฟอร์ดนะวันนี้จะพามาดูออฟโรดชุดเหล็กหล่อๆคันนี้ครับกับรุ่นเริ่มต้นเลยกับเรา XLS นั่นเองครับโปรโมชั่นออกรถพร้อมแต่งมีจริงครับพี่ถ้าพี่อยากได้โปรโมชั่นออกรถพร้อมแต่งแบบนี้ทักเข้ามาเลยอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก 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 หนึ่งหรือคอมเมนต์ด้านล่างเข้ามาคุยกันกับคันนี้อ่ะมาดูตัวอย่างรถของพี่วิทย์คันนี้รถของพี่วิทย์นะครับ เอฟ ซี กทมเรานี่เองนะแต่งอะไรบ้างแน่นอนครับเดี๋ยวชุดแต่งจะพาไปดูทีละจุดไปดูเครื่องยนต์ก่อนเครื่องยนต์คันนี้คือ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซีซี พร้อมกับเกียร์ หก สปีดแบบ Sequential Torque นะครับระบบช่วยเหลือการขับขี่มาครบเลยพวงมาลัยไฟฟ้านะครับแล้วก็ในสองตัวช่วงล่างที่เป็นแบบ twin tube นะฮะแล้วก็ ระบบด้านในที่เปลี่ยนแปลงไปเป็น minor change ของ สองพันยี่สิบห้า คือเบาะเปลี่ยนจากเบาะกำมะหยี่เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับมามาดูความหล่อกัน คันนี้แต่งอะไรไปบ้างอย่างที่บอกว่าออกรถพร้อมแต่งให้อะไรพี่บ้างนี่เลยครับด้านบนเป็นสกู๊ปรูปม้าทรงฟิตสีขึ้นอยู่กับพี่ๆชื่นชอบนะครับส่วนคันนี้เนี่ยคุมโทน all black ก็เน้นตัดดำเงาตัดกับดำด้านเพราะงานเขาเป็นดำด้านอยู่แล้วมีรูปม้านะครับสามารถเลือกได้สามตัวรูปนะครับม้ากระทิงหรือแรดเลือกได้เลยนะครับกระจังหน้าแน่นอนครับความดุดันก็ต้องเป็นกระจังหน้าแรปเตอร์นั่นเองนะครับเป็นสีดำเงาหรือดำด้านก็ได้ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบแต่แนะนำไฟ mini LED ตัวนี้นะครับบางท่านก็ชอบสีเหลืองอภันบางท่านก็ชอบสีขาวแต่สีขาวมันก็เข้ากับตัวไฟสีแคมป์เพราะมันเป็นเอกลักษณ์ของรถยนต์ฟอร์ดเรานั่นเองนะครับไฟหน้าเป็น Reflector แอล อี ดี เปิดปิดเองได้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของตัวไฟสูงไฟต่ำเปิดปิดเองให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับแต่งหล่อเพื่อกันชุดกันชนด้านหน้ามีให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน Hamer หรืองาน Outlander ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของพี่ๆเลยนะครับเลือกได้นะครับงานนี้เป็นงานของ King Series นะครับมาพร้อมกับของลากจูงพร้อมด้วยกันแคร้งด้านล่างนะครับมาครบเซตเลยนะครับมีไฟ mini LED ไฟเลี้ยวไฟหรี่แล้วก็ไฟตัดหมอกให้พี่ได้ใช้กันในยามค่ำคืนด้วย แน่นอนครับสเต็ปรถยนต์แบบนี้ก็ต้องทำการยกสูงสองนิ้วเพิ่มเพิ่มในเรื่องของการใส่ก้อนหนุนรองหัวโช้คเพื่อ up scale ตัวรถให้มันสูงขึ้นพร้อมเปลี่ยนปีกนกปรับองศาเพื่อปรับ feeling ของหน้ายางให้มันดียิ่งขึ้นนะครับล้อแม็กออฟเซ็ตเลือกได้ตามความชื่นชอบนะครับ บางท่านชอบ off รถนะฮะให้ล้อมันยื่นหรือบางท่านก็ off บวกสิบห้าก็ได้ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบอย่างอันนี้ออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่นะครับเพื่อให้มันมีอะไรอะไรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับพร้อมกับยาง oversize ซีรีส์สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ อันนี้เป็น เอ็ม ที เอ็ม ที เอ ที อาร์ ที ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของพี่ๆครับลองเลือกดูได้นะครับอาจจะมีรูปแบบการตกแต่งให้พี่เป็นร้อยรูปแบบอยู่แล้วนะครับว่าชอบแบบไหนชอบลายไหนอะไรยังไงสามารถเลือกได้ตามความชื่นชอบเลยนะครับส่วนด้านข้างของตัวรถนะครับใส่คิ้วซุ้มล้อมีหมุดสีเงินเพราะต้องครอบตัวล้อที่มันยื่นออกมาให้มันโดนเขาเรียกว่าให้มันมองเห็นน้อยลงเพราะว่าเดี๋ยวพี่ๆจะโดนเรียกเข้าด่านโดนเรียกแน่นอนเพราะว่ามันล้ำออกมานิดหน่อยนะแต่ใส่คิ้วซุ้มล้อเพื่อคุมออกไปนะครับให้มันเกินสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับเปลี่ยนบันไดด้านข้างใหม่เป็นในส่วนของตัวบันไดของงาน Hamer รุ่น Shadow นะครับมีตัวกันลื่นให้นะครับตัวนี้ก็เป็นงานเหล็กอยู่ดีอย่างดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลในเรื่องของเวลาเราเข้าลุยออฟโรดต่างๆนะฮะด้านบนก็ใส่ในส่วนของราวหลังคานะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นงานซิลิโคนนะพี่ๆไม่สามารถยึดห้อยโหนยื้อเกาะอะไรได้นะครับ roll bar นะครับ roll bar เราสามารถเลือกได้นะพี่ๆตัวนี้จะเป็นงานของ Warrior จะเลือกเป็นแบบ ท่อเหล็กคู่นะครับแบบยาวๆมาถึงด้านท้ายหรือจะเลือกเป็นงาน Warrior นี่ก็ขึ้นอยู่ความชื่นชอบเลยอาร์ตมีรูปแบบมากเป็น สิบ สิบ รูปแบบเลยให้พี่ๆได้เลือกสรรกันนะครับส่วนด้านท้ายก็มี bumper ครอบท้ายเว้นโลโก้พร้อมกล้องมองท้ายไว้ให้ และอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับอันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะครับหนามากนะครับขึ้นอยู่ความชื่นชอบพี่ๆเลยถ้าอยากได้ให้มันนูนออกมาเป็นแปดมิติแบบนี้ก็เลือกได้นะครับหรือจะให้เป็นแบบเดิมๆที่เป็นรอยบุ๋มเข้าไปก็เลือกได้นะพร้อมกับกันชนท้ายที่เป็นงานของ Hamer รุ่น Nova Series พร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงๆแบบนี้ก็เลือกสรรได้เช่นเดียวกันสำหรับพี่ๆที่อยากได้รถยนต์ Ford ที่เป็น Ranger Off Road แบบนี้โปรโมชั่นพร้อมแต่งไม่ว่าจะเป็น XLS Sport Wildtrak Stormtrak ทักหาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก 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 หนึ่ง หรือคอมเมนต์ด้านล่างเข้ามาพูดคุยกันในเรื่องของโปรโมชั่นออกรถพร้อมแต่งแบบนี้พี่จะใช้จ่ายเท่าไหร่ทักมาได้เลยครับอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์ฝากรถของพี่วิทย์คันนี้ที่เป็นตัวอย่างไว้ให้ด้วยนะครับพี่สนใจทักหาได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ